สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา summon มิสเทียนะครับ ช่วงนี้จะเป็นกิจกรรม เสียงเพรียกปาฏิหาริย์นะครับ เป็นโฟกัสตัว UR มิสเทียนะครับ มาดูกันวิธี summon แบบไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ อันดับแรกนะครับ ขอ อธิบายนี้ก่อนนะครับ การจะ summon เนี่ยมันต้องใช้ ตาประทับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งไออันเนี้ยตาประทับศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันสามารถแลกได้ครับ แลกได้50 ตานะครับ แบบฟรีนะ แบบไม่ต้องจ่ายตังค์นะ ก็คือใน50 roll เนี่ย มันจะมีโอกาสได้มิสเทียนะครับ แต่มันไม่การันตีนะ ถ้าเกิดจะการันตีนี่ต้องหาอีก20 อันนะครับ เห็นไหม30 20 ก็เป็น50นะครับ ซึ่ง ไออีก20 อันเนี่ยมาจากไหนนะครับ 10 อันแรกนะครับ มาจากทำมิสเทีย A1 นะครับ เอาไว้ขั้น1นะครับ ตรงเนี่ยครับเส้นทางตื่นรู้เห็นไหม มันก็จะมีรางวัลตาม tier นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ Awake อันนี้ A1 เห็นไหม ได้ตาประทับศักดิ์สิทธิ์นะ โอเค มาดูกันต่อ ตอนนี้ได้อีก10แล้วใช่ไหมก็เป็น60เนาะ ไอ้10อันเนี้ยเกมมัน แนะนำให้เราซื้อนะ เห็นไหม ในราคา800 บาทนะครับ แต่เราจะไม่ซื้อนะครับ วิธีหาอีก10อันก็ง่ายๆครับ ก็ไม่เชิงง่ายนะ <laughs> นี่ครับมาดูตรงนี้กิจกรรมตรงนี้ครับ โอเค กิจกรรมที่เป็น ไหนวะหน้านี้ ตอนนี้มันมีกิจกรรมนี้อยู่นะ skin Ultimate Legendary โอเค เรามาดู <coughs> ร้านค้านะครับ โอเค เห็นไหมนี่ครับ ที่เราต้องการครับ ตา เห็นไหม อันนี้10อันก็ต้องใช้ ดวงตาสีทอง50อันแรกนะครับ ซึ่งไอการจะได้ดวงตามาเนี่ย มันต้องเอากุญแจเนี่ยครับ ไปกดตรงนี้ครับ กดสุ่ม แล้วมันจะมีโอกาสได้ครับ เห็นไหมเห็นอันนี้ไหม อันนี้ผมกดสุ่มมาได้แล้ว ได้เยอะพอตัวแล้ว ได้100อันน่ะ ก็ตก ประมาณ5รอบเนาะ แล้วมันจะมีในชั้นลึกอีกเห็นไหม ชั้นลึกได้100กว่าอันไหม140ป่ะ 140แต่โอกาส การจะเข้าลงไปเนี่ยมันต้อง โอ้เปิดเยอะมากเลยเห็นไหมตอนนี้มีโอกาส 9% เนาะประมาณเนาะ วิธีการจะเพิ่มโอกาสก็คือก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆครับ ทำ quest ประจำวันเห็นไหมมันจะได้อันนี้มาด้วย แล้วก็ทำ quest ก็ได้อีก10ดวงตาสีทองเนาะ ในกรณีแบบ ไม่แบบ ใช้กุญแจสุ่มยังไงก็ไม่ลงดวงตาเนาะมันก็จะมีอันนี้ quest ประจำวันจะได้อีก10อันเนาะ โอเคมาดูกัน เดี๋ยวผมจะแลก <coughs> แลกอันนี้ก่อนนะ1อันก็จะเป็นเพิ่มมา10ชิ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมี20แล้วถูกป่ะอันนี้ผมยังไม่ได้แลกนะ แม้จะมี20อันแล้วคราวนี้ก็จะเป็นซื้อ ไม่ใช่ซื้อดิแลกอันนี้อีก50ก็จะการันตีว่าได้รับมิสเทียชัวร์ๆมาดูกัน20แล้วก็เอาคัมภีร์ขาวมาแลก30โอเค เห็นไหมอันนี้ไม่เสียตังค์นะ ก็คือใน70ครั้งเนี่ยจะมีโอกาสได้มิสเทีย อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้เลยนะแต่ไอ้ครั้งที่70เนี่ยการันตีว่าได้แน่นอนครับ ลุย10 20 30 1ตัวครับ30 40 50 60ชื่นใจ70 70ได้2ตัว แล้วก็การันตีอีก1ตัวเป็น3ตัวโอ้โห อะไรวะเนี่ย อ้าวไม่กดฟรีแล้ว ทำไมเขียนฟรีกดไม่ได้วะล็อกอะไรวะต้องจ่ายตังค์ขั้นหนึ่งก่อนเหรอวะ เกมเอาคนทุกดอกจริงๆเลย ขอแสดงความยินดีด้วยได้รับมิสเทียลี้ลับ เพิ่มเลเวลดาวปลุกแล้ว2ดาวอะไรนะบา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  โอ้โหจะให้ฟรีก็ไม่ได้ <laughs> ต้องจ่ายตังค์ 2,000 โลโคตรแพงเลยอะ เนี่ยครับมันก็จะแบบนี้เนาะ อันนี้ไอดีลองผมนะ
気を引き締めて。このゲームはもっと激しくなるよ。
ไอดีหลักก็ ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยอะไรวะ ดวงตาสีทองอะไรแหละ เห็นไหมพอเราทำขั้น tier ไปเรื่อยๆมันก็จะได้ของรางวัลตาม tier ครับอันนี้ A2 ก็ได้กุญแจเพิ่มอีก5ดอก ที่ผมบอกไปใช่ไหมที่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มใช่ไหม ดูตรงนี้นะครับ 9.56 พอผมกดเข้าไปปุ๊บอัญเชิญปุ๊บมันก็จะเพิ่มประมาณ ไม่แน่ใจอ่ะ10 12มั้งไม่รู้อ่ะดูเองละ โอ้ย โคตรฟุกเลย ไม่ถึง 10% เข้าไปวงในได้ แล้วได้ดวงตาสีทองเห็นไหม140เห็นไหม โอ้ไอดีหลักไม่ตรงนี้ยี่ว่า โอ้ปวดหัวชิบหายมี150เอ้ย190อันเลยเนี่ยโอ้ เฮีย ไอดีลองเล่นกำขับ จะบ้าตายไป โอเค แม่งช็อกเลยอ่ะผมอัดคลิปไปนั่งช็อก อะไรวะ โอ้ยตายละไอดีหลักเลยคิดว่าปวดหัวใช่ไหม โอเค อ่ะ ดวงตาสีทอง190อันอะคือ อีเวนต์เนี่ย มันจะมีเป็นรอบๆไหมรอบที่แล้วเป็นอลิส UR ป่ะ ผมไม่แน่ใจน่าจะใช่แล้วรอบนี้เป็นมิเทีย รอบหน้าอาจจะเป็นลูน็อก UR ก็ได้ <laughs> ลูน็อก UR ผมก็ชิวๆแล้วคราวเนี้ยไอ้นี่รอแบบมันก็รอแค่ซื้อไอ้เนี่ยครับ ตาประทับศักดิ์สิทธิ์อย่างที่บอกไปใช่ไหม เพราะมันมีดวงตาสีทองโคตรเยอะเลยการันตีว่ารอบต่อไปรอบต่อไปอาจจะเป็นลูน็อกไม่ก็อีออสซิวาน่าเดานะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็แค่ชิวๆ <laughs> โอ้แม่งเอ้ยไอ้ดีหลักไม่ได้โคตรช้ำเลยนั่งอัดคลิปนี่ปวดหัวเลย โอเคก็จะประมาณนี้ <laughs> จบคลิปแล้วโอ้ฮาวะ โอเคครับสวัสดีครับ